สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาลาบปลาดุกนะคะ ปลาดุกที่ยายลาบนี่ก็คือปลาดุกไปย่างก่อนนะคะ ทุกคน เอาปลาดุกไปไปไปย่างให้มันเหลือง แล้วก็เอามาสับ สับใส่หัวข่า ใส่กระเทียม ใส่หอมแดงนะคะ สับให้ละเอียดแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ น้ำต้มสุก ให้มันนัวแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมไม่เหลวนะคะ แต่แล้วแต่ชอบบางคนชอบเหลวๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ยายไม่ชอบเหลวยายจะทำขนาดนี้นะคะ ทุกคน เครื่องปรุงของเราก็มีหอมแดง หัวข่ากระเทียมนะคะ แล้วก็พริกผง แล้วก็ข้าวคั่วนะคะพริกผงข้าวคั่ว เราจะใส่พริกผงลงไปเลยจ้ะ ยายใส่น้ำแล้วนะ นิดหน่อยแล้วก็ใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่วใส่ผงนัวจ้าข้าวคั่วใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ ทุกคน อันนี้สะระแหน่นะคะสะระแหน่หั่นฝอยไว้นะคะ มะนาวนะคะ บีบลงไปเลยตามชอบค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบไม่เปรี้ยวก็แล้วแต่ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ แต่ยายไม่ชอบเปรี้ยวเยอะยายจะใส่นิดหน่อย ลาบปลาดุก สูตรนี้อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ เอาปลาดุกย่างมาสับนะคะ ซื้อมาก็ได้ย่างเขาย่างไว้แล้วก็เราก็ซื้อมา หรือว่าเราจะย่างเองก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ถ้าใครมีเวลาก็ย่างเองค่ะ เอามาสับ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 ให้ละเอียดเอากระดูกออกนะคะ หัวไม่เอานะคะ เอาก้างออกนะคะ เอาแต่เนื้อเนื้อล้วนๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเนื้อซุยมากเลย อ่าแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำสุกลงไปนะคะ น้ำต้มสุกนิดหน่อย ตามใจชอบนิดหน่อยหรือจะเอามากก็ได้ไม่เป็นไรไม่ติดนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายใส่มะนาวไปแล้ว ใส่ข้าวคั่วไปแล้ว ใส่พริกผงไปแล้วแต่พริกผงนิดหน่อย เอาอีกหน่อยนึงนะคะยายไม่กินเผ็ดนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะ ทุกคน น้ำ น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้า ทำง่ายๆไม่ยากแล้วอร่อยด้วยนะคะ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ค่ะ ถ้าเราทำเองมันก็จะครบเครื่องนะ หอมแดงใส่เยอะๆเลยค่ะ นี่หอมแดงหั่นใส่เยอะๆเลย น้ำมะนาวนิดหนึ่ง แล้วไปซื้อเขาก็จะ ก้างปลาก็จะเยอะ เราทำเองเราก็จะแกะก้างออกดีๆ มีแต่เนื้อล้วนๆนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อคั่ว ชอบมากใส่มาก อืม อืม แล้วใส่สะระแหน่ลงไป สะระแหน่หั่นฝอยลงไปนะคะใส่ผักชีก็ได้นะคะใส่ใบยี่หร่าก็ได้ผักชีผักชีเอ่อ ผักชีใบเลื่อยก็ได้นะแล้วแต่คนชอบ แต่ยายไม่ชอบยายก็ไม่ใส่นะคะ ตามใจชอบใครชอบแบบไหนก็ได้เลยค่ะ ตอนนี้พร้อมรับประทานแล้ว โอ้โห เนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะทุกคนกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ สะเดา ยอดสะเดาอ่อนๆนะคะ อร่อยมากๆเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนลองทำดูนะคะสูตรของยาย อร่อยมากๆจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ